สวัสดีครับผม SHIRO MOE GAME ครับอยู่กับคุณจับโย่นะครับ ก็เป็น combo ที่ขอมานะครับ เป็นรอบที่แล้วเป็นชนะของ ImpactDrake เจ็ดเจ็ดศูนย์ โลลัสพบกับ DranBuster สี่หกศูนย์ โลแฟตนะครับ
ช่างสรรหา combo นะ
คู่ปรับตลอดกาล Ready Set three two one go เฮ้ยกระโดดหลบว่ะ
ที
เฉียดฉิวหนึ่งต่อศูนย์นะครับ
่
ImpactDrake นำไป คู่นี้แม่งตีกันแป๊บเดียวจริง
อืม
Ready Set three two one go
อ้าวเข้า Extreme Line ชนเขา แล้วก็โดนเขาดันลง over finish แทน
ไอ้ เหี้ยเมื่อกี้นึกว่าจะเสมอเสมอหนึ่งหนึ่งกลายเป็นสามต่อศูนย์
อะไรวะ เมื่อกี้กำลังเมื่อกี้กำลังจะท่านี้แล้ว ฉันจะแสดงสิ่งที่มองไม่เห็น อ้าวไอ้เหี้ยไปแล้ว ไอ้สัส
สามต่อศูนย์ฉันตกใจนะเมื่อกี้
อุตส่าห์ชูดดีแรงเหลือเยอะด้วยดิเมื่อ กี้
Ready set three two one go เอา
ฉันจะแสดงสิ่งที่มองไม่เห็นดูเป็นขวัญตา
ตีโอเคครับ
ลงไปสะกิดทีเดียว นี่ เด็กนี่ เด็กพุ่งเป็นบ้างไฟเลยปุ๊บออกเลยกูว่าเฮ้ยอะไรวะเกิดอะไรขึ้นวะ
เบิร์ดได้ไงก่อน
อะ
ก็เป็นชัยชนะของ DranBuster นำมาเป็นไอ้ตามมาเป็นสองต่อสามคู่นี้ไม่เอาอ่ะ Ready set three two one go อุ้ยจะเอาเหล็กหรือจะเอายาง
เฮ้ยสามเท่าอ่ะ
สามเท่าอ่ะ
Holy shit man ไอ้เจ๊เด้ยเมื่อกี้เสียวอะไรไหมเสียวหน้ามากเลยก้มมาดู
ปังปัง
เจ๊เจ๊ถึงต้องถอยไปนู่นเลยนะ
Ready Ready set three two one go คู่นี้ตีกันโหดมากอ่ะ เป็นสี่ต่อสามนะครับ
โหได้กันทีละแต้มไหม
เฮ้ยตีกันโหดจริง three two one go ดักคนอีกเด็ก
โหทีละแต้มแต่แรงจริง
เป็นห้าต่อสาม
นี่มา นำแล้ว
Ready set three two one go โอ้ย
อุ้ย
เป็นสี่ต่อห้าเฮียปะทะกันเมื่อกี้จุดไหนวะดับเลยอะ
ปึ๊กแล้วดับเลยหยุดทั้งคู่เลยเงี้ย
สี่ต่อคู่นี้ดุว่ะ three two one go
น่าจะห้าเท่า ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ติ๊ก
เป็นไปได้เสมอกับ Beyblade X Ready Set three two one go โอ้ย เป็นชัยชนะของ
เป็นไงล่ะ
DranBuster สี่หกศูนย์ โลแฟตนะครับผม
แล้วไปดูภาพช้ากระโดดใส่อย่างสวยอะปาดตึ้มแตกเลยโอ้
โอเคครับโชว์โชว์โชว์ตัวชนะหน่อยครับ DranBuster สี่หกศูนย์ โลแฟตแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ